วันนี้เราจะมาต้มขาหมูพะโล้กัน หรือที่เรียกว่าคากินั่นเอง ก็มีรากผักชี พริกไทย ใบเตย กระเทียมทุบ แล้วก็ง่ายๆ ผงพะโล้ ถุงใหญ่เลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เดือดแล้วเราก็ใส่ขาหมูเข้าไปเนาะ ต่อด้วยใส่รากผักชี เอ่อ ใบเตย กระเทียมที่เตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พริกไทยด้วย ใส่หมดเลย ใส่ตุ๋นไปเรื่อยๆ ต่อมาเราใส่ผงพะโล้นะคะ ใส่ไข่ที่ต้มแล้วนะคะ อันนี้เราใส่หกลูก ใส่ลงไปเลย หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันยังไม่เปื่อยก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าอยากจะปรุงรสหวาน ก็ใส่น้ำตาล เค็มนิดนึงก็ใส่เกลือ ชิมตามชอบเลยค่ะ ข้าวขาหมูของเราต้มไปประมาณชั่วโมงกับสิบห้านาที หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีพริก กระเทียม มะนาว น้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบ มีน้ำตาลด้วย โอเคค่ะ น่ากินไหมคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ